สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนประถมวัยชั้นอนุบาล2นะคะ ของโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในสาระการเรียนรู้ที่
4นะคะหนังสือน่าอ่านค่ะ
ค่ะแต่วันนี้เราจะเรียนในเรื่องที่3แล้วนะคะ เด็กๆก็คือเรื่องวิธีการดูแลรักษาหนังสือนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดูแลรักษาหนังสือกันนะคะ
วิธีการดูแลรักษาหนังสือนะคะ1นะคะจัดหาชั้นวางหนังสือให้เพียงพอกับจำนวนหนังสือนะคะ2ไม่ควรวางหนังสือในลักษณะที่ซ้อนทับกันนะคะ3หมั่นปัดกวาดฝุ่นที่ชั้นนะคะและขยับขยายหนังสือในแต่ละชั้นอยู่เสมอนะคะ4ควรเปลี่ยนหนังสือปกอ่อนให้เป็นปกแข็งให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ5บริเวณที่เก็บหนังสือต้องห้ามอย่าให้ถูกแสงแดดนะคะหรือว่าความชื้น
นี่ก็เป็นวิธีการดูแลรักษาหนังสือเบื้องต้นนะคะ หนังสือหากบางบ้านหรือบ้านเด็กๆนะคะ อาจจะไม่มีชั้นหนังสือใช่ไหมคะเราก็ ปรับเปลี่ยนวิธีการวางหนังสือแบบใหม่ก็ได้นะคะอาจจะวางในชั้นโดยไม่วางแบบยืนให้วางแบบแนวนอนก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเด็กคุณครูเอาตัวอย่างให้ดูก็คือนี้เป็นการ
วางแนวนอนนะคะถ้าวางแนวนอนให้เด็กๆเอาสันนอกอันสันนอกนะคะ ออกข้างนอก
ค่ะ
นะเราจะได้ดูหนังสือได้ง่าย
ใช่ค่ะแต่ที่คุณครูยกตัวอย่างก็คือเป็นการวางหนังสือแบบสากลนะคะ ที่ทั่วไปเขาวางกันนะคะ วางเรียงลำดับจากเล่มเล็กไปหาเล่มใหญ่นะคะ วางให้เป็นระเบียบกันเราจะได้หาหนังสือได้ง่ายนะคะ เมื่อเราอยากได้ข้อมูลในเรื่องอะไร หนังสือเล่มไหนนะคะ ทำความสะอาดหนังสือชั้นหนังสืออยู่บ่อยๆนะคะ จะได้ไม่มีฝุ่นเกาะนะคะ เมื่อเราเอามาใช้งานก็ไม่เป็นอันตรายต่อการหายใจสูด
สุดหาย
หายใจเข้าไปนะคะ
สุด
อาจจะว่าหนังสือก็เป็นที่เก็บฝุ่นอย่างดีเลยชนิดหนึ่ง
บางทีอาจจะหายใจสูดฝุ่นละอองเข้าไปนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานกันนะคะ ว่าวันนี้มีใบงานเกี่ยวกับอะไรค่ะ คุณครูต๊อด
ใบงานนะคะก็บอกว่าวิธีการใช้หนังสือที่เหมาะสมใช้อย่างไร
จุดประสงค์นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนค่ะ ดูแลรักษาหนังสือ รู้จักวิธีการดูแลรักษาหนังสือนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ พัฒนากล้ามเนื้อเล็บการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาได้ด้วยนะคะ ประสบการณ์สำคัญนะคะ ก็คือการดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และก็การปฏิบัติมีปฏิสัมพันธ์มีวินัยมีส่วนร่วม และก็บทบาทสมาชิกของสังคมค่ะ
ทีนี้เรามาดู คำสั่งนะคะก็บอกว่าให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมภาพนะคะการดูแลรักษาหนังสือนะคะ
เด็กๆดูสิคะในนี้มีทั้ง5ภาพด้วยกันค่ะ แต่ว่าใน5ภาพนี้ค่ะ มีภาพที่เด็กทำลายหนังสือและก็ดูแลรักษาหนังสือค่ะปะปนกันไปเด็กๆดูสิคะเรามาดูภาพแรกสิคะว่าเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะกำลังทำอะไรเอ่ย
เด็กผู้ชายคนนี้นะคะกำลังทำการบ้านอยู่แต่เขามีน้ำกับขนมวางอยู่บนโต๊ะด้วยนะคะ ก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุในการทำน้ำเลอะลงในสมุดการบ้านนะคะ
ค่ะในการอ่านหนังสือหรือทำอะไรนะคะ เมื่อเราเอาของทานหรือของกินมาทานใกล้ๆนะคะเราควรให้ห่างจากหนังสือนะคะเมื่อสมมติเมื่อน้ำหกเข้าไปนะคะหนังสืออาจจะเปียกโชมก็ได้นะคะอาจจะทำให้ตัวอักษรนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
จางลงไม่ชัดนะคะ
ใช่นะคะ
ก็เกิด ความเสียหายต่อหนังสือได้นะคะเรามาดูภาพที่2ค่ะแสดงว่าภาพนี้ไม่ใช่การดูแลรักษาหนังสือใช่ไหมคะคุณครูจอร์จ
อ่าใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
แสดงว่าเราไม่ต้องวงกลมเรามาดูภาพถัดไปเลยค่ะ
กลม ภาพที่สองนะคะก็จะเป็นเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังขย้ำนะคะขยำหนังสือหรือสมุดนะคะ
ให้เกิดความเสียหายได้นะคะ
ให้เกิดความเสียหายนะคะ
ก็แสดงว่าไม่ใช่เป็นวิธีการดูแลรักษาหนังสือนะคะเป็นการทำลายแสดงว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ดูแลรักษาหนังสือนะคะเราก็ไม่ต้องวงกลมนะคะเรามาดูภาพถัดไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ภาพถัดไปนะคะเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะเขาอ่านหนังสือเก็บหนังสือเรียบร้อยนะคะ
เข้าที่เข้าทางนะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงมุมหนังสือนะคะก็เป็นการดูแลรักษาหนังสือนะคะภาพนี้เด็กๆถือว่าเป็นการดูแลรักษาหนังสือไหมคะ
เป็นค่ะ
ถ้าเป็นเด็กๆก็วงกลมล้อมรอบภาพได้เลยนะคะเดี๋ยวไปดูภาพถัดไปค่ะเป็นเด็กผู้หญิงกำลังนั่งอ่านหนังสือใช่ไหมคะอยากนั่งอ่านอย่างมีความระมัดระวังนะคะไม่มีขนมขบเคี้ยวมาอยู่รอบๆนะคะก็เป็นการวิธีการอ่านหนังสือที่ถูกวิธีและก็ดูแลรักษาหนังสือไปในตัวด้วยนะคะแสดงว่าภาพนี้เป็นการดูแลรักษาหนังสือไหมคะ
วงกลมได้เลย เป็นการรักษาหนังสือนะคะ
เดี๋ยวเราก็วงกลมล้อมรอบได้เลยค่ะภาพสุดท้ายค่ะเป็นภาพเด็กกำลัง เดินเหยียบ
วิ่งหรือเดินเหยียบหนังสือนะคะ
หนังสือ เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างมากนะคะเพราะหนังสือนะคะเป็นแหล่งให้ความรู้ของเด็กๆฉะนั้นเราต้องไม่ทำแบบนี้นะคะ แสดงว่าภาพนี้เป็นวิธีการดูแลรักษาหนังสือไหมคะ
ไม่
ไม่นะคะแสดงเราก็ต้องไม่วงกลมเป็นอันเสร็จด้วยงานนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันไปเราไปต่อในวิชาคณิตศาสตร์ได้เลยค่ะคุณครูจอร์จ
กลม วิชาคณิตศาสตร์นะคะก็ยัง
เป็น
อยู่ในเครื่องหมาย
ลบนะคะก็คือการเขียนผลลบลงในช่องว่างนะคะ
ลบเหมือนเดิม ใช่ค่ะ
คุณครูมีตัวอย่างให้เด็กๆดูตั้ง3ตัวอย่างเลยเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเลขเลยค่ะเราไปดูนะคะเรามีอยู่ผลลัพธ์อยู่คือ8 ใช่ไหมคะ
แปด แปด
นี่ก็คือตัวเลข4นะคะลบออกไป4ค่ะคุณครูจอร์จ
หนึ่ง สอง สาม สี่
เราจะเหลือผลลัพธ์ที่เหลือเท่าไหร่คะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ผลลัพธ์ที่เหลือก็คือ4เราเขียนเลข4ในช่องว่างได้เลยค่ะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ ข้างบนคือเลข
6
6ใช่ไหมคะ ข้างล่างคือเลข
3
3 6ลบ3ค่ะ เรามีอยู่6นะคะ ลบออกไป3ค่ะ
1 2 3
เราเหลืออีกเท่าไหร่คะ
1 2 3
ผลลัพธ์ที่เหลือก็คือ3นะคะ เราใส่เลข3ไปในช่องว่างได้เลยค่ะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ ด้านบนก็คือ7 นี่เลข7ด้านล่างก็คือ
7 2
2นะคะ7ลบ2เท่ากับเท่าไหร่
1 2
เรามีอยู่7ลบไป2เราก็เหลือผลลัพธ์ก็คือ
1 2 3 4 5
เราเหลือผลลัพธ์ก็คือ5นะคะ นี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ อีก6ข้อนะคะให้เด็กๆไปหัดลบดูนะคะ ข้างบนลบข้างล่างนะคะ ใช้มือหากมือไม่พออาจจะใช้ไม้ไอติมหรือสีเนี่ยก็ได้นะคะ ในการลบนะคะ เพื่อความถูกต้องและแม่นยำเด็กๆไม่ต้องรีบลบนะคะค่อยๆทำค่อยๆคิดนะคะหัดลบไปทีละข้อละข้อเด็กๆก็จะแม่นยำและคล่องแคล่วเองขึ้นนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแพรและคุณครูจ้าก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ย้อนมาหนู